เอาอะไรไปมหาลัยบ้างเนี่ยค่ะมาดูกันค่ะ คนเรามันจะมีสักกี่ปากคะท่านผู้ชม เออ ใครที่ดูอยู่นะคะ เกิดวันเสาร์นะคะ สีที่ควรจะใช้กระเป๋าตังค์นะคะ เฮ้ยกระเป๋ามันปังนะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง LADYgunny อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะกันก็จะมาถ่ายคลิป What's in my bag นะคะ นี่นะจ๊ะ เอาอะไรไปมหาลัยบ้างเนี่ยค่ะ มาดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ น้องๆ หรือท่านผู้ชมคนไหนเนี่ย ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง LADYgunny ด้วยนะคะ เนื่องจากน้องๆปีหนึ่งหลายๆ คนเนี่ยได้ที่เรียนกันแล้วใช่ไหม แล้วก็กำลังจะเปิดเทอมนะคะ บางมหาลัยนะคะ เราก็เลยจะมาทำ What's in my bag นะคะ ว่าเจเลดี้เนี่ยเอาอะไรไปมหาลัยบ้างนะจ๊ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าเจเลดี้เนี่ยชอบใช้กระเป๋าอันใหญ่นะคะ เพราะว่าแบบเป็นคนแบบของเยอะมากๆนะกระเป๋าอันเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยจะมีนะ เล็กสุดก็คือกระเป๋าตังอะไรเงี้ยเออแล้วก็หนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าใหญ่ๆหมดเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในกระเป๋าเนี่ยจะมีอะไรบ้าง คือต้องบอกเลยนะว่าคลิปเนี้ยใส่ชุดแบบนิสิตเฉพาะกิจนะคะ เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ จริงๆก็เรียนออนไลน์เนาะนี่ให้ดูกระเป๋า สวยมากนะคะ ก็คือดีไซน์ดีมากนะจ๊ะ นี่ หนักเหมือนกันนะเนี่ย ของเยอะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเทินเทิน MacBook นั่นเองนะคะ MacBook Air เอ็ม วัน นั่นเอง เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้เราเพิ่งใส่เคสนะคะ คือซื้อมาเป็นปีเจเลดี้ก็คือเพิ่งมาใส่เคสนะคะผู้ชมนี่ใครอยากดูรีวิวนะคะ เราเคยทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะจ๊ะสำหรับน้องๆที่อาจจะลังเลว่า เอ้ย ซื้อ MacBook ดีหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าดีคุ้มแบบว่าเวลาตัดคลิปใช่ไหมก็จะแบบส่งเร็วมากนี่นะคะไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าชอบสีอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเขียนด้วย LADYgunny เห็นไหมทุกคนนี่ชอบมากเคสร้านนี้นะคะ ต้องไปตำนะคะ เราสามารถแบบออกแบบอะไรเองได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย สิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้ก็คือ iPad ที่นิสิตชาวเราเนี่ยต้องมีกันนะคะ จะเห็นว่าเคสนี้ก็คือเริ่มเก่านะคะ แต่ว่าอันนี้คือใช้ดีมาก เห็นได้ว่าทุกอย่างนี้ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็แบบ colorful สุดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคสของ Apple Sheep นะคะ เดี๋ยวจะแปะ ไอ จี ไว้นะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ รีวิวให้ด้วยใจนะคะ ก็คือชอบมากนี่ iPad Pro นะคะ เคยทำรีวิวไว้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือซื้อที่มศวเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าซื้อที่มเนี่ยแล้วก็แบบใช้รหัสนิสิตใช่ไหมเราก็จะแบบได้ราคาลดลงเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครแบบอยากซื้อแล้วแบบเอ้ยไม่ได้เรียนมหาลัยแบบอยากซื้อให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้รหัสนิสิตตัวเองได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะได้ลดเหมือนกันนะคะ ต่อไปนี่ อันนี้ซื้อจาก Shopee นะคะ คือเวลาไปเรียนมหาลัยใช่ไหมทุกคนมันก็จะแบบอากาศหนาวอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เลยต้องมีสิ่งนี้นะคะ ไว้ใส่แอร์เย็นๆอย่างเงี้ยเอาไว้นอนนะคะ ไม่ใช่ เนี่ยก็คือใส่คือมันถูกมากเลยนะทุกคนประมาณร้อยสองร้อยไม่เกินเนี้ยจำไม่ได้แล้วซื้อนานแล้วคือดูดูผ้านะแบบไม่คิดมันจะอุ่นอะแต่แบบมันอุ่นมากทุกคนเนี่ยใส่ก็แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยแกแบบเออดูเก๋ๆปะชอบมากนะคะ ถูกและดีมีอยู่จริงนะคะ ไม่รอช้านะคะ เราไปกันต่อค่ะ นี่ก็จะมีช่องมากมาย ดูดิ ให้ดูความใหญ่ทุกคน ใหญ่มาก นี่นะคะ สิ่งนี้ก็คือกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้ของแซงโลรองนะคะ เห็นมันเล็กๆอย่างนี้มันใส่บัตรได้เยอะเหมือนกันนะ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ กระเป๋าตังค์ลูกรักนะคะ คือถ้าเป็นกระเป๋าตังค์อะใครที่ดูอยู่นะคะ เกิดวันเสาร์นะคะ สีที่ควรจะใช้กระเป๋าตังค์นะคะ ก็คือม่วงดำเงินฟ้าเขียวนะคะ ทุกคนถึงจะเงินเข้าปังๆนะคะ ด้วยความที่น้องรุ่นนี้เนี่ยนางมีดำทองกับดำเงินที่เราลังเลนะคะ แต่ว่าดำเงินเนี่ยก็คือมงคลนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์เราก็เลยใช้สีดำเงินนั่นเองค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ มูเตลูสุดๆ นี่หน้าจอ wallpaper ก็คือไม่พักก็คือมูเตลูเหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต่อไปนะคะท่านผู้ชมสิ่งสำคัญสำหรับชนีน้อยในการไปมหาลัยนะคะ อันนี้ก็คือแบรนด์เดียวกับกระเป๋าเลยนะคะเนี่ยแบรนด์เดียวกันนะจ๊ะสองอันนี้เนี่ยซื้อมาพร้อมกันนะคะ Gaston Luga นะคะ อันนี้ก็เป็นสีดำเนาะคือชอบดีไซน์มันมากอะสวยงามเนี่ยมีความแบบทองทองชิคๆนะคะดูดีกว่าว่าข้างในจะเป็นอะไรเทินเทินก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ชีวิตขาดเครื่องสำอางไม่ได้นะคะ เราจะไปมหาลัยสายไม่เป็นไรนะคะ แต่หน้าเราต้องเป๊ะตลอดนะคะ ทุกคนเออเอาเสร็จเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ใส่รีเทนเนอร์ใช่ไหมเราก็ต้องมีกล่องใส่รีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปซื้อสติกเกอร์มาแปะเราแบบเป็นคนบ้าความรกนะคะ ตอนนี้คือยังขาดสติกเกอร์อยู่ ก็จะเป็นที่ใส่รีเทนเนอร์นะคะเราต้องพกไปเนาะ ต่อไปก็คือหวีนั่นเองนะคะ คือผมต้องเป๊ะตลอดเห็นไหมดีไซน์เก๋ๆปะไม่เสือสาวอะไรอย่างงี้ ต่อไปทิชชู่เปียกนะคะ ทุกคน คืออันนี้จะบอกว่าหอมมากนะคะซื้อจากวัตสันนะคะ มันก็จะแบบมีเป็นแพ็คๆเนาะ หอมมากนะคะ ของยี่ห้อวัตสันนะทุกคน ในนี้มีสิบอันนะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นแอปเปิลนะคะ หอมมาก คือบางทีเราไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะไม่มีสายฉีดนะคะ เราก็เลยต้องใช้น้องนะคะ เช็ดนะคะเพื่อความชุ่มชื่น ต่อไปนะคะ นี่ อันนี้ก็คือที่ล้างคอนแทคนะคะ ปกติกันจะใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเลยนะ Renew Fresh Multi Purpose Solution น้ำยาทำความสะอาดคอนแทคเลนส์นะคะ ใส่คอนแทคนะคะ ถามว่าคอนแทคสายตาไหม ก็ไม่นะคะ เป็นคอนแทคเพื่อความสวยงามนะคะ ให้ตาดูใสฝ่อแค่นั้นเลยนะคะ ไม่ได้สายตาแต่อย่างใดนะคะ เมื่อเรามีน้ำยาล้างคอนแทคนะคะ เราก็จะมี Contact Lens นั่นเองนะคะ ยี่ห้อที่ใส่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือ Kitty Kawaii นะคะ รุ่นนี้คือใส่ตั้งแต่อันแรกที่ซื้อจนถึงอันปัจจุบันนะคะ ที่ใส่อยู่นะคะ ก็คือชอบมากนะคะ ไม่ค่อยระคายเคืองตาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ราคาโอเคประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้แล้วแต่ที่เนาะ ต่อไปนะคะ ลิปอ่าให้ทายว่ามีกี่อันที่เอาไปด้วยนะ นี่ทุกคนดู คนเรามันจะมีสักกี่ปากคะท่านผู้ชม เออ เนี่ยมีหนึ่ง สอง สามลิปนะคะ แต่ลิปก็จะคนละสีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของ เค เอ็ม เอ นะคะ ที่ทานะจะเอาไว้แบบ เออ blend ปากนะคะ ต่อไป นี่ค่ะ Hon เอ็กซ์ Sugar Free นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่จะใช้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ คือชอบรสนี้มากคนแบบเวลาไปมอคือต้องเอานะ เป็นแบบสิ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะ เพราะว่าแบบเวลาเรียนแล้วมันง่วงอ่ะ เออ ก็ต้องกินเนาะ แต่ว่าเราจะไม่ชอบหมากฝรั่ง เราก็เลยจะกินเป็นลูกอมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับสาย healthy เพราะมันจะไม่มีน้ำตาลนะ ต่อไปนี่หูฟังนั่นเองนะคะ ทุกคนชีวิตขาดหูฟังไม่ได้เวลาเดินไปไหนต้องใส่หูฟังตลอดนะ คือแบบบางทีแบบคนเรียกไม่ได้ยินอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือใส่หูฟังนะคะ เคสอันนี้นะคะถูกมากไม่ถึงร้อยนะทุกคนรู้สึก อันนี้ซื้อที่เสือป่านะคะ หมดแล้วนะคะ ทุกคนคือชอบมากย้ำอีกครั้งว่าชอบมากนะคะ สีดำเออแล้วก็เวลาใส่แบบเครื่องสำอางอย่างเงี้ยบางทีเราปิดไม่แน่นใช่ไหมถ้าเป็นสีดำมันก็จะแบบเออไม่สกปรกอะไรอย่างงี้เนาะยังทุกคนยังไม่หมดมันมีหลายช่องแล้วเราแบบเพิ่งเห็นนี่นะคะเป็นครูภาษาอังกฤษนะ ก็ต้องมี flashcard นะคะ อันนี้ซื้อที่มูจิอ่าแล้วก็ยังมีสิ่งนี้คือนี่กระเป๋าคนหรือกระเป๋าโดเรมอนนี่ ทุกคนจะสังเกตว่าเจเรดี้นะคะจะชอบใช้สิ่งที่แบบดูรกๆดู colorful นะคะ สิ่งนี้ก็คือกระเป๋าดินสอ ทุกคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมี iPad แล้วต้องมีกระเป๋าดินสออีก เพราะว่าเป็นคนชอบเขียนนะคะชอบชอบเขียนแบบสีๆอ่ะเออคือเวลาแบบอ่านหนังสือหรือว่าทำแบบฝึกอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบจะชอบจดจริง ๆ มากกว่า เพราะว่าไม่รู้ว่าทุกคนแบบเรารู้สึกว่าถ้าเราได้เขียนลงไปกับสิ่งนี้มันจะแบบเออจำได้อะอันนี้ซื้อที่ Center Point นะคะที่สยามน้องน่ารักมากจำร้านไม่ได้แล้วรู้สึกว่าซื้อตั้งแต่ปีสองนะคะ คือชอบมากพวงกุญแจนี้คือเพื่อนให้นะคะ นี่แล้วเราก็แบบมีมูจิเยอะมากนะคะ แบบมูจิ number one ซื้อมาเป็นแพ็คคือมูจิเลิศมากนะคะ ใช้ดีจริงๆ นี่ดูนี่อันนี้คือมูจิส่วนมากจะใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็มีไฮลงไฮไลท์มีแบบนู่นนี่นั่น ส่วนมากถ้าเป็นปากกาสีเราจะซื้อที่สมใจนะคะ คือเราสิ่งสมใจตั้งแต่แบบมัธยมนะคะมต้นนะคะ ก็คือซื้อตลอดนี่ดูดิปากกามาร้อยล้านอันนะทุกคนงงมากอ๋อแล้วก็นอกจากสมใจเราก็จะซื้อที่ บี ทู เอส นะคะ เออเหมือนรีวิวปากกานะคะ แต่วันนี้เรามา What's in my bag นะคะ ก็งงเหมือนกัน อ จบไปแล้วนะคะสำหรับ What's in my bag นะคะ นี่ใครดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเห็นว่าแบบ เฮ้ย กระเป๋ามันปังนะ กระเป๋าแบบ เอ้ยทำไมเจเลดี้แบบกระเป๋าใส่ของได้เยอะใส่ MacBook ก็ได้ใส่ iPad ก็ได้ กระเป๋าใส่เครื่องสำอางก็เก๋อะไรอย่างเงี้ย เรามีโค้ดให้นะคะท่านผู้ชม ก็คือโค้ด LADYGUNNY นะคะ ใส่โค้ดนี้ไปเมื่อสั่งซื้อนะคะ ทุกคนจะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน Oh my god เหมือนอันนี้ใช่ไหมก็ชื่อรุ่นว่า Splash นะคะ มันก็จะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สมมุติทุกคนสนใจก็แบบเออใส่ส่วนลด ใส่โค้ด ladygunny ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลด นอกจากกระเป๋าแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีแบบกระเป๋าในผู้หญิง หรือว่าจะเป็นกระเป๋าแบบ accessory แบบนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลดนะคะ ใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยทุกคนไม่มีจำกัดเลยนะคะ ใส่โค้ด ladygunny นะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลดนะคะ ใครไปซื้อตามก็สามารถมาอัปเดตได้นะคะ กระเป๋าอันนี้เนี่ยก็คือเป็นของสวีเดนนะคะ เป็น Swedish นั่นเองนะทุกคน Gaston Luga Stockholm นะคะ ดูไฮโซโกเกสพายกระเป๋าสวีเดนไปมหาลัยนะคะทุกคน สามารถสั่งซื้อได้ที่ gastonluga dot com นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description box เลยนะคะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอาจจะแบบเออฟังไม่ทันอะไรอย่างนี้เนาะค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะใต้วิดีโอนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ให้ช่อง ladygunny ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กันก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย